สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ปังมีแนวทางหวยฝันเกี่ยวกับตัวเลขสีแดง มีคนบอกว่าอยากได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขสีแดง มีใครฝันเกี่ยวกับตัวเลขสีแดงมั่ง เอามาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ปังเลยรวบรวมฝันที่เกี่ยวกับตัวเลขสีแดงล้วนๆ เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ฝันแรก ผู้หญิงฝันวันพุธที่28ฝันเห็นกบปี้กัน2ตัว แล้วเห็นเลขอยู่ในแก้วน้ำสีแดง15 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่8ฝันเห็นผู้ชายนุ่งขาวนั่งขัดสมาธิ บอกว่าหางกฐินนะ04 แต่บอกว่า05อั้น 05เนี่ยก็เป็นวงเล็บแบบเนี้ย แล้วก็เขียนตัวสีแดงว่า05นะ แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันว่า แม่ฝันว่าได้จับปลาได้เยอะมาก ขากลับมีคนเขียนเลขให้ตัวสีแดง อันนี้มีคนเขียนให้แม่นะ 315 ที่ขีดนี่คือตัวเลขที่ น่าลุ้นคือว่าฝันดีนะคะ ที่ปังขีดไปให้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่24ฝันว่าพี่สาวให้โอนเงินให้ พี่สาวยื่น บัญชีให้นะ มันเป็นเลขท้ายแบบนี้นะคะ 3ตัว มี138กับ132ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่24ฝันเห็นเลขสีแดง เขาบอกว่าไม่รู้ว่า312หรือว่า213แต่ว่าเป็นเลขในชุดนี้แหละ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่25ฝันว่ารุ่นน้องมายืมเงิน30บาทเลยให้ไป ว่าจะซื้อเลขเขาบอกว่าเขาเห็นตัวสีแดงเลข23ฟังพูดไวหน่อยนะมันจะรีบไปธุระ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่17อันนี้ฝัน ต่องวดนะ ฝันเห็นเลขสีแดง204ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่21ฝันว่าแม่เพื่อนมาขอเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line เราเขียนใส่กระดาษให้เลข89คือทั้งเบอร์โทรทั้ง ID Line เนี่ยเลขท้ายตัวเดียวกันนะคะ89เขาบอกก็ใช้ปากกาแดงเนี่ยเขียนให้เลข89เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่27ฝันว่าหลวงปู่เดือนชัยเจิมรถใครไม่รู้แต่ทะเบียนรถเนี่ยเปื้อนคราบเลือดทะเบียน6463อันนี้ทะเบียนในฝันนะคะ6463ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่26ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ตัวสีแดงเลข481ก็กลับหัวได้นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่24ฝันเห็นเลขในมือเพื่อนตัวสีแดง183อันนี้มันชนกันที่18แต่บางที8ก็กลับหัวเป็น3 3ก็กลับหัวเป็น8ก็แล้วแต่เพื่อนๆพิจารณากันดูนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่21ฝันว่าพระให้ปลา1ตัวแล้วก็สวดให้พร แล้วก็เห็นเลขสีแดงเลข89ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่21ฝันเห็นเลขสีแดงข้างตู้กับข้าวเลข ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 21 ฝันเห็นป้ากำลังเข็นศพผู้ชาย ป้าบ่นว่าศพเหม็น แกก็เลยจอดรถเข็นไว้แล้วศพฟื้นขึ้นมา แกบอกว่ามีหวยมาให้ แล้วแกก็เขียนเลขด้วยปากกาแดงนะ 584 อันนี้ศพฟื้นขึ้นมาเขียนให้นะคะ 584 ต่อมาผู้หญิงฝันนะฝันเห็นเลขสีแดงเหมือนเลือดแล้วก็หายไปเลข 12 แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นเลขเป็นรอยแบบชัดมากๆตัวแดงมากเขาบอกนะเลข 35 สีแดงเยอะเพื่อนๆสับสนนะ อันนี้ปังมาเล่าให้ฟังเป็นแนวทางนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษให้ ตัวใหญ่มากสีแดงเลข 024 แล้วก็ผู้ชายฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ตัวสีแดงเหมือนกัน แต่ของเขาเนี่ยเป็น 032 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันเห็นเลขลอยมาสีแดง แบบนี้นะที่เขาเห็นเนี่ยเป็น 324 แล้วก็ตัวนี้เป็น 9 เป็นรูปนี้เลยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าต่อคิวลงชื่อ ใช้ปากกาแดงเนี่ยเขียนเลขแล้วก็เซ็นชื่อตามหลังเลขที่เขาเขียนนะ 301 แล้วก็เซ็นชื่อตัวเอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 28 ฝันว่ามีคนมาถามว่าอายุเท่าไหร่ เราก็เขียนบอกไปว่า 22 แต่ขีดทิ้งเอาปากกาแดงเขียนเลข 23 แทน เพราะว่าในฝันบอกเขาว่าคือจะ 23 แล้ว ก็เลยขีด 22 ทิ้งแล้วก็เขียน 23 แทนนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าหวยออกตัวแดงๆเลยเขาบอกแดงมากๆ เลข 224 ต่อมาผู้ชายฝันวันอะไรเนี่ยวันอังคารที่ 27 ฝันเห็นเด็กผู้ชายเขียนเลขลงบนธูปให้ตัวสีแดงเลข 86 ถ้ากลับหัวก็จะเป็น 89 ถ้ากลับหัว 8 ก็จะเป็น 36 ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าเพื่อนเนี่ยออกรถใหม่กำลังจะเอาไปเปลี่ยนล้อ เขาบอกว่าเขามองเห็นรถเพื่อนเป็นทะเบียนป้ายแดงเลข 1111 4 ตัวเลยนะ ต่อมาผู้ชายฝันวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าไปยืนรอรถไฟ พอรถไฟวิ่งมาก็เห็นที่หัวรถจักรเป็นตัวเลขสีแดงเลข 18 แล้วก็ผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 30 ฝันว่ามีคนเอารถกระบะป้ายแดงมาให้ ทะเบียนในฝัน 530 ในฝันที่เล่ามาทั้งหมดคือปังชอบตัวนี้ คือมีคนเอารถกระบะป้ายแดงมาให้ ให้ตัดเล่น 53 50 30 ถ้าชอบนะคะ ต่อมาฝันเห็นเลขลอยมาตัวสีแดง 948 แล้วก็ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นคนที่ตายมาบอกเลขเป็นตัวสีแดงเลย 636 แล้วก็ผู้หญิงฝันเมื่อวันพฤหัสที่ 29 ฝันว่าใช้เหรียญ9บาทหยอดตู้เหมือนตู้เซฟ แล้วก็พอเปิดออกมาเป็นเลขตัวสีแดงตัวใหญ่มากเลข636 อันนี้ปังย่อมาจากฝันที่แล้วนะ จริงๆเขาฝันเนี่ยคือว่าไปบ้านคนตาย ขึ้นไปชั้นบนแล้วคนตายบอกว่าให้หยอดเหรียญ9บาท เขาก็หยอดเหรียญ9บาท เขาบอกสมบัติเนี่ยอยู่ในตู้ แต่พอเปิดออกมามันเป็นตัวเลขสีแดงตัวใหญ่มากลอยอยู่ เขาบอกว่า636 ถ้ากลับตัวเลขก็เป็น 86 หรือไม่ก็ 39 ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 31 ฝันว่ามีรถใหม่ป้ายแดงทะเบียน 1516 สักพักหนึ่งอ่ะก็ได้ป้ายน้ำเงินมา เขาบอกว่าวิบวับมากทะเบียน 35 คลิปนี้ก็ฝันเยอะเกี่ยวกับตัวเลขสีแดงทั้งหมด ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปพิจารณากันเอาเองนะคะ ปังมาเล่าเป็นเพียงแค่แนวทางให้ฟังเฉยๆนะคะ เพื่อนบอกโอ้ยสีแดงเยอะจัง เราก็เลือกฝันที่มันเน้นๆแบบปังจะขีดไว้ให้ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะที่ปังจะขีดไว้ที่ตัวเลขสีแดงนะขีดเส้นใต้สีแดง นั่นคือฝันดีๆนะ ฝันดีๆแล้วเดี๋ยววันหวยออกวันพรุ่งนี้ เรามาดูกันว่าฝันไหนฝันอะไรงวดนี้ที่เข้าบ้างนะคะ ถ้ามันมีเวลาพอหลังหวยออกอีกวันรุ่งขึ้นปังก็จะมาทำให้นะว่ามีฝันไหนเข้ามั่ง ฝันไหนออกเลขนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มีฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถไฟไหม้ที่ยังไม่ได้เล่า คือเล่าไปแล้ว แต่ว่าสรุปออกมาทั้งหมด มีทั้งหมด 7 คัน 7 ทะเบียนเลย ก็ตัวเลขไม่ได้ตรงกันเลย แต่งวดที่แล้วเนี่ยมีคันเดียวที่ฝันว่ารถไฟไหม้เนาะ ทะเบียน 150 นะ แต่งวดนี้ตัวเลขเยอะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบคันไหนแล้วเดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟังคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ